ธาตุขันธ์ อายตนะสัมพันธ์ โดย พระราชนิโรธรังสีคัมภีรปัญญาวิศิษฏ์ หลวงปู่เทศน์ เทสรังสี วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เสียงอ่าน เล่าขานโบราณกาล ตอนที่สิบห้า ตั้งสติ ตั้งสติ อายตนะเป็นบ่อเกิดของอารมณ์ทั้งดีและไม่ดี ใจเป็นผู้รับอารมณ์ ถ้าดีก็ชอบใจติดใจ ถ้าไม่ดีก็ไม่ชอบใจเสียใจ วิสัยของปุถุชนย่อมเป็นอยู่อย่างนี้ ผู้เห็นโทษของอารมณ์ว่าเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ดังนี้แล้ว ย่อมตั้งสติระวังสังวรในอายตนะนั้นๆ โดยยึดอุดมคติว่า อารมณ์ที่เข้ามาของอายตนะทั้งหก เป็นเครื่องทำลายความสุขสงบของจิตอย่างยิ่งแล้ว ก็ตั้งสติระวังสังวรในอายตนะนั้นๆต่อไป เพื่อความเกษมสุขอันปราศจากอามิส นี่เป็นทางเอกทางเดียวเท่านั้นที่จะนำผู้ประพฤติปฏิบัติตามให้ถึงนิรามิสุข นอกจากนี้แล้วไม่มีหวังสมดังพระพุทธวจนะที่พระพุทธองค์ทรงสอนพระภิกษุห้ารูป ที่ต่างก็พากันระวังสังวรในทวารทั้งห้า มีตาเป็นต้น แล้วเห็นอำนาจของประโยชน์ว่าที่ตนทำนั้นถูกต้องดีแล้ว และนำความสุขมาให้สมดังประสงค์โดยสรุปใจความได้ว่า ภิกษุผู้สำรวมในแต่ละทวารย่อมยังคงประโยชน์ให้สำเร็จได้ทั้งนั้น ภิกษุผู้สำรวมแล้วในทวารทั้งปวง ย่อมพ้นทุกข์ได้ดังนี้ เนื่องจากไฟสามกองอันเป็นข้าศึกเกิดติดอยู่กับตัวตลอดกาล จึงเป็นของลำบากยากที่จะไม่ให้ไฟนั้นร้อนถึงตัวได้ ผู้ที่คุ้มกันไฟอันติดอยู่กับตัว แต่ไม่ให้ร้อนถึงตัวได้จึงนับว่าเป็นบุคคลน่าอัศจรรย์อย่างเยี่ยม เราทั้งหลายโดยเฉพาะผู้ที่ออกบวชแล้ว หรือผู้ที่เห็นโทษในกามทั้งหลาย โดยได้นามสมญาว่าเนกขัมมะ ขอได้ติดตามยุทธวิถี ซึ่งจะได้อธิบายต่อไปนี้ว่า เมื่อทำตามแล้วจะได้คุณประโยชน์สมจริงหรือไม่ โดยยึดเอาอุดมคติดังกล่าวแล้วข้างต้นเป็นที่ตั้ง ทั้งผู้ที่ออกบวชแล้ว และไม่ได้ออกบวช หากยังไม่เห็นโทษในกามคุณห้าอยู่แล้ว ก็ไม่ทราบว่าจะไปต่อสู้กับใคร เพื่อประโยชน์อันใด เพราะไฟสามกองดังกล่าวแล้วย่อมเกิดขึ้นณที่อายตนะหก อันมีอยู่ในตัวของเราท่านทุกคนนี้เอง ผู้ที่ไม่เคยทำจิตของตนให้สงบ ก็จะทราบว่าความสุขเกิดจากความสงบได้อย่างไร จึงเป็นที่น่าเสียดายมาก จะเห็นได้แต่ความเพลิดเพลินของจิตอันหลงระเริงสนุกเฮฮา ไปตามอารมณ์ที่ตนชอบใจเท่านั้น ว่าเป็นสุขอย่างยิ่ง เหมือนกับปลาผู้ไม่รู้เรื่องความสนุกสนานที่มีอยู่ในป่าเถื่อนดงดอน อันเต่าผู้เป็นสหายเห็นแล้วนำมาเล่าสู่ฟังฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะไม่มีฉันทะความพอใจในอันที่จะระวังสังวรในอายตนะหกต่อไป ผู้ที่ได้ฝึกอบรมจิตให้เข้าถึงความสุขสงบอันปราศจากอามิสได้แล้ว ย่อมเห็นภัยในอารมณ์ที่เกิดจากอายตนะเหมือนข้าศึกที่น่ากลัวฉะนั้น ชั้นสูงจากสวรรค์ลงมา ต่ำแต่นรกขึ้นมา เป็นภูมิที่อยู่ของกามาพจรสัตว์ ผู้ล่องลอยอยู่ในกามคุณห้า มนุษย์เกิดมาด้วยอำนาจวิบากของกามาพจรกุศล จึงต้องวนวุ่นอยู่กับกลิ่นคือกามารมณ์ อายตนะหก จึงทำหน้าที่รับเอาอารมณ์ขนาดหนักอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้จะเห็นโทษว่าเป็นของวุ่นวาย นำมาซึ่งความเดือดร้อน แต่ก็จำต้องรับวิบากไปตามกาล เพราะได้ตกอยู่ในห้วงของกรรมแล้ว ผู้เห็นโทษเท่านั้นจึงคิดที่จะต่อสู้เพื่อเอาชนะมันได้ แล้วดำเนินตามแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่า ให้ตั้งสติระวังอย่าให้หลงไหลไปตามกระแสของอารมณ์ทั้งหก เพราะทวารทั้งหกนี้จำต้องใช้มันอยู่ตลอดเวลา ตาเห็นรูปก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากกามาพจรกุศล รูปที่เห็นตาก็เป็นวัตถุที่อยู่ในกามภูมิ ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากกามาพจรกุศล ใจผู้รับรู้รับเห็นอารมณ์ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากกามาพจรกุศล ฉะนั้นอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากสัมผัสของสองอย่างนี้ จึงต้องเป็นกามาพจรสืบไปด้วย คือมียินดียินร้าย ชอบใจและไม่ชอบใจ แล้วแต่ไฟสามกองคือราคะความรักใคร่ชอบใจ โทสะความไม่พอใจครึ่งโกรธ ความคับแค้นแน่นอุรา โมหะความลุ่มหลงมัวเมา เข้าใจผิด ติดในอารมณ์นั้นๆ แล้วเข้าไปยึดถือเอามาเป็นตนเป็นของตน เข้ามารุมเผากายใจของตนให้เร่าร้อนเป็นทุกข์ หูแลเสียงจมูกแลกลิ่น ลิ้นแลรสกายแลสัมผัสใจแลธรรมารมณ์ ทั้งห้านี้ก็มีอาการเช่นเดียวกัน แล้วบางทีก็ต้องใช้พร้อมๆกันทั้งหกทวารก็มี บางทีก็ต้องเพียงสอง สาม สี่ ห้า บ้าง สุดแล้วแต่กรณีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากตนคนนั้นมีอายุ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ขึ้นไปล่ะ ลองคิดดูว่าความเร่าร้อนเป็นทุกข์ของเขานั้นจะมีมากน้อยสักเท่าไหร่